เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนิสาเจริญยิ่ง เกิดวันที่ 7 เดือนมีนาคม พศ 2507 ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 45 หมู่ 1 ตำบลละลม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา เมื่อปีพศ 2531 และได้ศึกษาต่อระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สาขาหลักสูตรและการสอน การศึกษามหาบัณฑิต เมื่อปีพศ 2553 ประวัติการทำงาน ดิฉันบรรจุรับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พศ 2534 ที่โรงเรียนบ้านห้วยตามอน สังกัดสปอ.ภูสิงห์ สปจ.ศรีสะเกษ เป็นระยะเวลา 4 ปี ต่อมาได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนบ้านสวาย สังกัดสปอ.ขุขันธ์ สปจ.ศรีสะเกษ เมื่อวันที่ 5 เดือนตุลาคม พศ 2538 จนถึงปัจจุบันนี้ รวมมีอายุรับราชการครู 33 ปี 10 เดือน 15 วัน
เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ
ความภาคภูมิใจและประทับใจในอาชีพครู ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจในอาชีพครูมาก ภูมิใจที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติ เป็นปูชนียบุคคล เป็นเรือจ้าง แล้วแต่ใครจะให้สมญานาม อาชีพครูถึงแม้ไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุด ไม่ร่ำรวย ไม่หรูหรา แต่ทุกอาชีพก็ได้ดีเพราะมีครู เป็นอาชีพที่สังคมให้เกียรติ ให้ความเคารพนับถือด้วยดีตลอดมา สิ่งที่อยากฝากกับเพื่อนพี่น้องครูทุกท่านคือ การปลูกฝังให้ลูกศิษย์เป็นคนดี รู้หน้าที่ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ จะเป็นพื้นฐานให้เขาไปสู่สังคมที่ดีได้ และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป จากวันนั้นถึงวันนี้ 33 ปี ที่ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูที่ดี ได้เอาใจใส่อบรมศิษย์ให้เป็นคนดี มีความรู้ รุ่นแล้วรุ่นเล่า ดิฉันรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจ ที่เห็นศิษย์ได้ดี มีอาชีพ มีอนาคต และเป็นคนดีของสังคม สุดท้ายนี้ ดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนพี่น้องครูทุกท่าน ที่เคยร่วมงานและเป็นมิตรที่ดีเสมอมา จะขอเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีตลอดไป ขอบคุณค่ะ
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ